มหาพิกัดทั่วไป ยา 6 สิ่ง ดูตารางประกอบ 1. กองธาตุทั้ง 4 คือ ไฟ ลม น้ำ ดิน มีส่วนตัวยาตามลูกศรชี้ลงคือ 1 2 3 กำเริบ หย่อน พิการ ตัวยาแก้กองธาตุทั้ง 4 ใช้วิธีจำเป็นเนื้อเรื่องดังนี้ ไฟสว่างดีเช้า ลมเช้าใจดี ดื่มน้ำขิงสะใจ เดินดินเก็บพริกข้างเจ้า 2. ตารางถัดลงไปคือ พิกัดตรีกระตุก ตรีสาร ตรีผลา และลำดับสุดท้าย ใช้ตัวยาจากกองธาตุเตโช สะ ดี ช้า มีส่วนตัวยาตามลูกศรชี้ขึ้นคือ 4 8 16 3. ระคนด้วยเหง้าขิงแห้งเศษ1/2 แก้วาโยธาตุ ตัวยาประจำธาตุลมคือ เถาสะค้าน ระคนด้วยเมล็ดพริกไทยเศษ1/2 แก้อาโปธาตุ ตัวยาประจำธาตุน้ำคือ รากช้าพลู ระคนด้วยตรีผลาเศษ1/2 แก้ปัทวีธาตุ ตัวยาประจำธาตุดินคือ ดอกดีปลี ไม่มีระคน แก้เตโชธาตุ ตัวยาประจำธาตุไฟคือ รากเจตมูลเพลิง 4. จำตัวเลข 16 หย่อนหย่อน 8 กำเริบ 4 พิการ